ไม่ได้กลับเลยนะเราอะ
นครพนมแล้วจ้ะ ไม่ได้มานครพนมแล้วต้องมาไหว้ พญาสัตอะไรนะสัตตนาคราชเหรอ ก็เรียกไม่ถูก
ไปคู่ขนานไหนไปไหนไปทางเดียวกันไหน
เออ ไม่ถึงว่า เออ เอาไปดิเขาทำคู่ขนานมาให้
อืมริมโขง
โอ้ยอยู่ติดโขงเลยเนี่ย เนี่ยเนี่ยอันนี้อะไรที่เป็นจอมทองทองสีทองเนี่ย รีสอร์ทเหรอโรงแรมเหรอ เราก็นึกว่าศาลหลักเมือง อ๋อตัวจังหวัดก็มีพระธาตุ หาเอ้ยไม่ทำใช่มั้ง อืม หมดจะดูอีก หน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อย ตามลำน้ำแม่โขง ลำแม่น้ำโขง โรงแรมหรืออะไร เออวันนั้นเราก็มาเลาะหารีสอร์ทตรงนี้ซอยนี้แหละแถวๆซอยนี้แหละ เนี่ย The Room สุดท้ายได้ไปนอนแถวนาแกเหมือนเดิม จำได้ไหมตอนนั้นที่มากันมั้งครับ ไปจัดร้านนั้น เนี่ยเรียบโอ้ฝั่งนู้นก็เห็นแม่น้ำโขงแล้วเลาะริมโขงแล้ว นี่แม่น้ำโขง อ๋อมันเขามีลานลู่สำหรับ คนวิ่ง <coughs> โอ้ ก็กว้างเหมือนกันนะ น้ำขึ้นนะเนาะตอนเนี้ย น้ำโขงกำลังขึ้นเลยอะ นู่นฝั่งลาวบ๊ายบายเอ้ยช่วงช่วงช่วงนี้จังหวัด อยู่เขตอะไรวะฝั่งลาว
มันมีแต่เขาฝั่ง
เออน่ะฝั่งเขามันมีเขาแบบเขาแบบนั่นเลยอะแบบแถวภาคใต้เลยอะ ที่พวกตะแม็กไปมันชอบดูเขาอย่างเงี้ย มันสวยอะ อยู่ช่วงจังหวัดอะไรวะที่อยู่ข้างๆนครพนม
ไหลเรือไฟเนาะที่เขามานั่งดูกันตรงเนี้ย
เออใช่ใช่ใช่ เนาะ
นั่งไหลเรือไฟที่มานั่งข้างโขงแล้วดูในนั้นนะ
หอ หอนาฬิกาแล้วนี่หว่า อ๋อ เมื่อเมื่อกี้ไม่ได้จอดตรงนู้นเนาะเดินไกลหน่อย แถวนี้ไหม ที่จอดยากเลยเนี่ยแถวเนี้ย คงมีหรอก โอ้มีอยู่มีอยู่ เพราะว่ามันนู่นอ่ะ จอดตรงนู้นก็เดินไกลริ้วเลย
อืม ตลาดตุ้งโฮ
นี่เขามีที่จอดอยู่ นู่นลานลานมันอยู่นู่นตั้งไกล
ทำไม
มีไหมถ้ามีเสียบเลยนะเสียบตรงนี้นี่ เสียบได้ไหม
ไม่เสีย
ไม่ได้เลยที่จอดมอไซค์ เสียบพวกดาว นี่ไง เข้าเลย โอ้ นู่นลานนะ โอ้ยสวยอ่ะ อันนี้เรือข้ามฟากใช่ไหม เนี่ยมาดูตรงป้ายกัน เรือสำราญ แม่โขงพาราพาราไดซ์
พาราไดซ์ครูซหนึ่งพาราไดซ์ครูซสอง
ลาน
กันเกลา
กันเกลากันเกลาเอ๊ะ กัน
ดอกกันเกลา
อ๋อ
เป็นไม้มงคลค่ะ
<laughs> ของเต็มเลย เรือ นู่นฝั่งนู้นฝั่งลาวโอ้เขาฝั่งลาวทำไมสวยจังเลย นะ ใจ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  เขาฝั่งลาวสวยจังอ่ะเธอดูฝั่งนู้นเลย อันนี้มาน้อย
สมมติไปเลย
ไม่รู้ว่าข้างหน้ามันว่างนะตรงนี้ก็มีว่าง นะ เดินเอาวิว มันเป็นเรือสำราญเรือนั่ง นั่งริมโขง เขาน่าจะออกเป็นที่ของ นั่นน่ะนั่นน่ะล่องเรือหกลาว
เขากินเบียร์กินเหล้ากันสำราญตอนกลางคืนอ่าดูสิ
เออก็ใช่ ก็ใช่
เขาคงไม่ออกไปไหนหรอกคงอยู่ตรงนี้แหละ ไปนั่งกินกันตอนกลางคืนชมริมโขง ไอ้นั่นเนี่ยเวียงจันทร์นี่ ประเทศลาว
ก็ได้พร้อมกับได้คนเกียร์
ไอ้ยอดส่งมาหรือยังอ่ะโอนให้เขาอ่ะ
โอ้ลอตเตอรี่เต็ม แผงลอตเตอรี่ทางนั้นอ่ะเป็นแผงเลย ลานพนมนาคา อืม เขาก็มาไหว้กันทั้งนั้นนู่นเห็นไหมนะ พ่นพ่นน้ำแล้ว โอ้ยเข้ามาเป็นทัวร์เลยมั้งนะ เข้ามาเป็นทัวร์จริงๆด้วยอ่ะ ฟ้าสางนาลำโขง ใช่จริงด้วยเรียกถูก พญา พญาสัตต นาคราช โอ้โหพ่นน้ำดูเขาทำพ่นน้ำ
ต้องไปซื้อ
เดี๋ยวฉันนั่นดูก่อนเด้อ อืมเขามาแก้บนแน่เลย อืม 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 โอ้มาเป็นทัวร์เลย เขามาแก้บน ว่า โอ้โห โคตรหนาว อ๋อถึงว่ามาเยอะจัง รถอยู่นี่ อ๋ออ๋อ ไปไป หาไหว้ก่อนตอนเนี้ย ซื้อดอกไม้มาละ ฝั่งนู้นเป็นฝั่งลาว